สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะติ๊กจะชวนเพื่อนๆนะคะมาทำคัพเค้กนะคะสำหรับวันวาเลนไทน์นะคะ คัพเค้กที่ ติ๊กจะทำในวันนี้นะคะก็คือ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็น Red Velvet Cupcake นะคะ เพื่อนๆจำได้ไหมคะดอกกุหลาบอันนี้นะคะ คือดอกกุหลาบที่ติ๊กทำเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ยังไม่ได้ดูก็ย้อนไปดูได้นะคะ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ อันนี้ติ๊กมีเนยนะคะ ก็ใส่น้ำเนยแล้วก็ ตีให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ พอเนยกับน้ำตาลนะคะ เริ่มเป็น ขึ้นฟูแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ สีเขาจะอ่อนลงนะคะ สีเขาจะเป็นแบบสีครีมๆนะคะ ให้เพื่อนๆใส่ไข่ลงไปนะคะ ให้ใส่ทีละฟองนะคะ แล้วก็ตี สปีดต่ำนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้ก็คือ เนี่ยค่ะ ก็ธรรมดาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ส่วนผสม แห้งนะคะ ติ๊กก็จะมี แป้งนะคะ ผงโกโก้นะคะ เกลือค่ะ แล้วก็ร่อนนะคะ แล้วก็ตีสปีดต่ำนะคะ อันนี้ติ๊กมี buttermilk นะคะ เดี๋ยวติ๊กจะใส่สี แดงลงไปนะคะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ เป็น สีผสมอาหารนะคะเพื่อนๆ ก็ใส่ buttermilk นะคะ สีผสมอาหารสีแดงนะคะลงไป กลิ่นวานิลานะคะ อันนี้ติ๊กก็จะมีเบกกิ้งโซดานะคะกับ cider vinegar นะคะ ติ๊กจะผสมลงไปนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ เทลงไปค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะไม่ตีนานนะคะ เดี๋ยวเขาจะไม่ขึ้นฟู ค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่พิมพ์กันเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เข้าเตาอบเป็นเวลา 17 นาทีนะคะ อันนี้คัพเค้กของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้นะคะว่ามันสุกหรือยังนะคะ ก็ใช้เนี่ยค่ะ ไม้จิ้มฟันนะคะ ทิ่มลงไป ถ้าออกมาแบบนี้นะคะ ก็แสดงไม่มีแบบ แป้งนะคะ ติดออกมานะคะ ก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ อันนี้ติ๊กมีครีมชีสนะคะ แล้วก็ เนยนะคะ เนยจืดนะคะ อันนี้นะคะพอ ครีมชีสนะคะกับ เนยนะคะเข้ากันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวติ๊กจะใส่ น้ำตาลไอซิ่งนะคะ ให้เพื่อนๆแบ่งเป็น3ครั้งนะคะ อันนี้กลิ่นวานิลานะคะ Buttercream นะคะยิ่งตีนานนะคะเขาก็ยิ่งอร่อยค่ะเพราะเนื้อเขาจะเบานะคะ อันนี้ cream cheese frosting ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เนื้อเขาจะเบามากนะคะ เนื้อเขาจะไม่หนักเลยเห็นไหมคะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆติ๊กมี cream cheese frosting นะคะอันนี้ติ๊กใส่ ในถุงบีบแล้วนะคะ ติ๊กก็จะใช้ดอกกุหลาบที่ติ๊กทำไว้แล้วนะคะตกแต่งให้สวยงามค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะง่ายมากๆค่ะ